สวัสดีค่ะ ยายติ๋ว ที่มาทักทายกันนะคะ ยายหอมหวานที่มาให้กำลังใจค่ะ น้องไข่ตุ๋นวันนี้ อยู่เป็นเพื่อนสามสาวนะคะ สามสาวกินอะไรก็นั่งรอกินด้วย แซ่บบอก
ว่าบ้านรกเหลือเกิน
แซ่บไหม แซ่บไหม เสียบบ่ เรื่องอะไรไข่ตุ๋น เสียงรถวิ่งมา ได้เวลาไข่ตุ๋นกินน้ำแล้วนะคะ กินน้ำ ใกล้ได้เวลาที่จะได้ไปนอนตะกร้าแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะ เปิดทางให้ก่อน เดี๋ยวเวลาจะให้ดู ตอนที่น้องเขากระโดดขึ้นมาเด้อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เตรียมสถานที่ก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เห็น นะจะให้ดูเด็กไข่ตุ๋นกระโดดขึ้นเด้อ
ว่ามันเดือดแก้วเหรอ
นี่ เสื้อนี่เก็บแล้วคุณเขาเต็มบนเสื้อนะ
อืม
เราดูนะคะ กินน้ำอิ่มแล้วเพื่อนจะกระโดดขึ้นไหมวันนี้ หรือว่าจะเดินทางออกนอกบ้านเลย <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ตอนนี้ก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ
พอแล้วกินหลาย
โอ้ตกใจเลยเพราะว่าเห็นมีหมามาข้างบ้าน มีหมามาไข่ตุ๋นก็เลยนั่งดูนะคะ นั่งดู วันนี้ไข่ตุ๋นอิ่มหรือยังคะ
นั่งกินอิ่มแล้วก็เด้ กินอิ่มแล้วจะตั้งเรื่อยๆอยู่
ไข่ตุ๋นจะขึ้นกระโดดขึ้น เขาเรียกอะไรเนี่ย
ได้มั้ง
แคร่
แคร่โอ้กำลังจะพูดว่าสแนนนะคะ เราดูไข่ตุ๋นกระโดดขึ้นแคร่นะคะ ภาษาบ้านเฮาห้องสแนน ดูอะไรไข่ตุ๋นเอ้ย พอแล้วมั้งมา เอา เดี๋ยวได้ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ วันนี้เห็นจริงเลย กระโดดขึ้นมาแล้ว เยี่ยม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  วันนี้ทันเวลาพอดีเลย ทันเวลาพอดีเลย ทันเวลาพอดีเลย กระโดดขึ้นมาปึ๊บพอดีเลย มาแล้ว ตุนไข่ตุนไข่ตุนอยู่ที่ปลอดภัยอยู่ที่ปลอดภัยลบลบลบอยู่ที่ปลอดภัย อยู่ที่ปลอดภัยปึ๊บเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว เข้าที่ปลอดภัยนะคะ อยู่ในตะกร้าไม่มีใครทำร้ายเรา มองดูนะครับวันนี้มีหมา ข้างบ้านเดินเพ่นพ่านนี่ ไข่ตุน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนมีตรงไหนบึก ไม่มี ไม่มีหมาที่ไหนได้นอนเลยนอนเลยฉันอยู่ตรงนี้ปลอดภัยฉันอยู่ตรงนี้เอง ไม่ต้องกลัว หมาเห่าข้างบ้านไข่ตุนก็เลยต้องตกใจนะคะ เพราะมีหมาที่อื่นเข้ามาตรงบริเวณ แถวนี้นะคะก็เลยทำให้น้องไข่ตุนตกใจค่ะ ไม่ต้องตกใจนี่นั่งนั่งนั่งอยู่เป็นเพื่อนอยู่นั่งอยู่เป็นเพื่อนอยู่นั่งอยู่เป็นเพื่อนอยู่ไม่ต้องตกใจ อยู่เป็นเพื่อนอยู่ค่ะ เป็นเพื่อนน้องไข่ตุนอยู่ค่ะไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่มีไม่มี ไม่มีใครเข้ามาได้ นอนเลยนอนเลยนานนอนละนอนละ ถ้าสบายของหล่อนครับนอนแล้วครับ นอนแบบสบายเลยครับ จะมองที่ถนนนะคะกลัวมีอะไรกระโดดขึ้นมาหาตัวเอง กลัวมีใครโดดขึ้นมาที่ตัวเอง น้องไข่ตุ๋นชอบนอนในตะกร้านะคะ กินอาหารเสร็จแล้วก็มานอนอยู่ที่ตะกร้า แต่ว่ามองหันหน้าไปที่ถนนเพราะว่า มีหมาวิ่งข้างๆบ้านนี่เป็นถนนเนาะ เขาก็จะมองดูว่ามี สุนัขมาไหมนี่ ไม่มีแล้วแต่ก็ต้องได้ระวัง ก็ต้องได้ระวังตลอด มันได้เก็บเข่ามาเข่าแล้วนี่ ไข่ตุ๋นเป็นไง ฮะ
16 นาทีเลย
สี่คนเลย พอแล้วบอก อีก16 นาทีเนาะ
คนน่ะคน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 กัน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เสียดายอยู่ไอ้รายได้นะ
ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามขาวค่ะขอบคุณ29ล้านดวงเอ้ย9ล้านดวงใจนะคะ
คนเบิ่ง 24คนอยู่
ที่มาให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นพักแล้วค่ะ เข้าพักนอนที่ตะกร้าค่ะ เหมือนทุกวันเลยค่ะ ตอนเย็นเราก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ ไปกินอาหาร ตอนนี้นอนมองถนนอย่างเดียวเลยกลัว กลัวมีสุนัขเข้ามานะคะเธอได้มองทางข้างทางถนนตลอด เพราะบ้านเป็นรั้วแต่ว่าเป็น ติดถนนเนาะ แกก็กลัวตกใจ แกก็มองดูตลอด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ทุกสามสาวก็จะไลฟ์ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มนะคะ ก็จะมา ไลฟ์สด มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ ทุกวันนะคะ ใครว่างก็แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ก็จะขึ้นไลฟ์สดก็ประมาณช่วงเวลานี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาให้ทักทายยายหอมหวาน ยายติ๋วสตอรี่ และก็ทุกๆคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาว สามสาวก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ <laughs> นอนนิ่งเลยไข่ตุ๋นไม่กระดิกเลย หายใจหรือเปล่าตุ๋นตกใจแน่ๆเลยนะนี่ตกใจ ตกใจเห็นหมาเดินมาสุนัขเดินมาเนาะ พูดออกเสียงใน ดูสิกินอิ่มแล้วนะกินอิ่มแล้วอันนี้กินอิ่มแล้ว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 
แล้วนี่ได้กินแล้วก็บ่ลุกเงยพยายามอยู่ ลุกนะ
เป็นไงครับ เวลาได้เก็บทำความสะอาดเป็นยังไงครับบ้านเราก็ประมาณนี้แหละครับ ออกเสียงในก็เปิดเสียงอยู่นะนี่ให้คนได้ยินเสียงธรรมชาติเนาะ ถ้าอยู่อันนี้ในหมู่บ้านเนาะไม่ใช่นอกหมู่บ้านมันก็จะไม่มีเสียงนกเสียงอะไรนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจค่ะน้องไข่ตุ๋นก็ <laughs> เยี่ยมเพียนอีกแล้วบ่ลูก เพื่อนๆไปไหนหมดเนาะเพื่อนๆนี่สงสัยเพื่อนไปเที่ยวหมดแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเป็นไงลูกเป็นไง มียุงบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับน้องไข่ตุ๋นค่ะ อย่าลืมนะคะน้องไข่ตุ๋นก็จะไลฟ์สดประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะคะเวลานี้ก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะสามสาวขอบคุณทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกับไข่ตุ๋นด้วยนะคะ คันมากบุลูกเดี๋ยวว่างๆแล้วจะพาไปหาหมอก่อน เป็นยังไง เดี๋ยวทนไม่ไหวต้องไปหาหมอละ ไปเกือก ไปเล่นขี้ดินเนี่ย
หาบ่มีกินบ่มี
ขอบคุณนะคะอย่าลืมทุกช่วงเวลานะคะไลฟ์สดเวลาประมาณนี้วันนี้ก็ขอ ยุติแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ